ไม่ไกลจากชายแดนใต้สุดของประเทศไทย คือรัฐกาลันตันของมาเลเซีย ที่ซึ่งสวรรค์แห่งการเรียนรู้ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันบริสุทธิ์ บนพื้นที่ราว 45 ไร่ในเมืองโคตาบารู เมืองเอกของรัฐกาลันตัน คือที่ตั้งของโรงเรียนนานาชาติวาดีโซเฟีย สถานศึกษาที่ได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์แห่งการเรียนรู้ ที่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์ เราได้รับการต้อนรับอย่างดีจากผู้ก่อตั้งโรงเรียนท่าทางอารมณ์ดีที่ทำหน้าที่เป็นครูใหญ่ด้วย
We are here now. We are in this building. So this is the school hall, this is the classrooms, and this is the canteen. And that is my house.
Is it in the compound?
Yeah, all in the compound. My children are all in this compound. My grandchildren also study here. All of them can speak English very fluently because we create the environment.
I see.
ครูใหญ่เล่าว่าภายในรั้วโรงเรียนแห่งนี้ก็เปรียบเสมือนบ้าน ที่ไม่ว่าครู นักเรียน หรือเจ้าหน้าที่ อาศัยอยู่ร่วมกันแบบครอบครัว ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ทุกคนต่างใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางอย่างเป็นธรรมชาติ
So that they can learn English effortlessly with no problem.
And all the teachers here
Yes.
also speak English.
Yes. Almost everyone speaks English. Even the security guard. <laughs> Yeah.
What about the janitor?
Yeah, but also they have to, because we have foreign students here from Thailand, Korea,
Also. Yeah.
China.
Korea?
Yeah, we have plenty of Korean students here.
Oh, really?
Yes.
วาดิโซเฟียเป็นโรงเรียนนานาชาติที่เปิดรับนักเรียนจากทั่วโลก มุ่งเน้นการสอนเป็นภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยหลักสูตรของที่นี่ได้รับการรับรองจากมหาวิทยาลัยระดับโลกอย่างเคมบริดจ์ที่ตีพิมพ์เรื่องราวของโรงเรียนในหนังสือคู่มือสู่ความเป็นเลิศถึง 3 ปีติดต่อกัน
We are four-star school in Malaysia now, and these are the awards we received.
สิ่งที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้น คือการที่มีเด็กไทยจำนวนไม่น้อยเดินทางมาเรียนที่นี่ และด้วยทำเลที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายแดนใต้ของไทย เด็กไทยส่วนใหญ่จึงมาจากจังหวัดภาคใต้
เด็กไทยเยอะค่ะที่นี่เด็กไทยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ลองมาก็เด็กมาเลเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะปนๆกันไป ตอนแรกก็มาแค่ summer camp ก่อนนะคะมาเรียนเป็นคอร์สเล็กๆ แล้วมันรู้สึกโอเคค่ะเพราะรู้สึกว่าได้ภาษาอังกฤษขึ้น ก็เลยตัดสินใจเรียนต่อแม่ก็โอเคก็เลยให้เรียนต่อที่นี่
ผมตัดสินใจมาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าผมจะได้เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ได้เจอสังคมที่เป็น international ที่เขาพูดหลายภาษา และก็อีกอย่างพี่ผมเคยเรียนที่นี่ผมก็เลยตามพี่มาที่นี่ครับ
โรงเรียนนานาชาติวาดิโซเฟียก่อตั้งในปี 2545 หลังจากนั้นเพียง 3 ปีก็มีเด็กไทยคนแรกเข้ามาเรียน
Our first student was from Bangkok. She couldn't speak a word of English. She couldn't speak anything. But the mother trusted us, left her with us. The first 6 months, she was crying almost every day, wanted to go home. But after a while, after a few months, she started adapting herself. And when she came out, she was the top student of the school.
โรงเรียนยังมีหลักสูตรพิเศษเพื่อปรับพื้นฐานให้กับนักเรียนที่ไม่ได้เรียนในหลักสูตรนานาชาติมาตั้งแต่ต้น โดยปัจจุบันที่นี่มีนักเรียนไทยอยู่ราว 60 คน จากจำนวนนักเรียนทั้งหมดราว 175 คน น้องๆบอกกับเราว่าในช่วงเริ่มต้นนั้นไม่ง่ายเลย
ก็รู้สึกว่ายากครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ภาษาเกิดของเรา รู้สึกว่าเวลาเราจะคุยกับเพื่อนหรือว่าติดต่อขอความช่วยเหลือจากคนอื่นมันหดหู่อะครับ มันไม่รู้จะทำยังไง
โหตอนยากมากตอนแรกจากตอนที่ผมเริ่มมาจากประเทศไทยจากภูเก็ตผมไม่ได้อังกฤษเลยฮะพอมาที่นี่ผมรู้สึกว่าผม improve มากเลยครับเพราะจากที่ไม่ได้อะไรเลยเริ่มมาก็ได้เยอะแล้วครับ
เรายังได้พูดคุยกับคุณครูวันธนา ชาวมาเลเซียเชื้อสายไทย ที่สอนทั้งวิชาภาษาจีน ธุรกิจ และคณิตศาสตร์ เธอยังเป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้คลุกคลีกับนักเรียนไทยอีกด้วย
ดีนะน่ารักกันทุกคน แล้วก็ถ้าเขามีปัญหาเขาก็จะมาคุยด้วย
ครับ
ก็ปรึกษาไปเรื่อยๆ
ครับ
นอกจากนักเรียนไทยแล้ว ที่นี่ยังมีนักเรียนจากอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กลุ่มประเทศตะวันออกกลาง และแอฟริกาใต้ รวมทั้งนักเรียนจากเกาหลีใต้คนนี้ด้วยครับ
My parents want to improve my English and my ambition is pilot, so I want to go another country and I experience like many experience, like I want to, yeah, so I want to come here.
ครูใหญ่พาเราเดินชมบริเวณโรงเรียนโดยรอบทำให้เราได้เห็นบรรยากาศแห่งความสุขของเหล่านักเรียน เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่นี่ จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นสวรรค์แห่งการเรียนรู้ ครูใหญ่บอกว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านอีกหลังที่อยู่ไกลจากบ้านของเด็กๆ
Hi, hi. What are you eating?
How are you?
She's from Sudan.
ภายในโรงเรียนมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งหอพักแยกชายหญิงที่รองรับนักเรียนได้ถึง 500 คน โรงอาหารที่ปรุงถูกหลักโภชนาการ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ สวนผลไม้ ไปจนถึงสนามกีฬา ด้วยสภาพบรรยากาศภายรอบโรงเรียนนะครับที่เอื้อต่อการศึกษาและก่อให้เกิดการเรียนรู้ทำให้วิทยาลัยวาดีโซเฟียได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองจากหลากหลายประเทศทั่วโลกในการส่งบุตรหลานมาเรียนที่นี่ และเด็กๆเองก็บอกกับเราครับว่าพวกเขามีความสุขครับ
ก็รู้สึกว่าที่นี่ดีครับเขาอบอุ่นเขาอยู่กันเป็นครอบครัวก็มีคนไทยมาจากหลายที่หลายจังหวัด แล้วก็คนมาเลที่นี่เขาก็ต้อนรับเราดีครับ
ความพิเศษของที่นี่ก็คือเราได้ใช้ภาษาอังกฤษ เราได้พูดภาษาอังกฤษ เพราะว่าถ้าอยู่ที่ไทยแน่นอนเราก็ต้องพูดภาษาไทยกับเพื่อน เมื่อเราไม่เข้าใจในห้องเขาจะเปิดกว้างให้เราเข้าไปถามได้ที่ห้องพักครู แต่ถ้าเป็นที่ครูที่ไทยที่หนูเคยเจอมาก็แบบเวลาหนูไปถามอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าเธอไม่ฟังฉันเหรอเวลาฉันสอนในห้อง แต่ของที่นี่เขาจะถ้าเราไม่ได้เขาจะทำให้เราได้เขาจะเรียกเรามาให้ไปเรียน
ด้วยการอุทิศตัวให้กับการพัฒนาการศึกษามาทั้งชีวิต ครูใหญ่แห่งโรงเรียนวาดิโซเฟีย บอกว่าจะทำให้ที่นี่เป็นประตูสู่มาเลเซียสำหรับนักเรียนจากทั่วโลกที่ต้องการพัฒนาภาษาอังกฤษ
We are going to turn this school into the gateway for students from all over the world to study in Malaysia in English. So they come to this school to prepare themselves to learn in English.
Right.
When they learn in English, they can go to any university in Malaysia.
แน่นอนว่าสิ่งที่ช่วยการันตีมาตรฐานการสอนของที่นี่ ก็คือความรู้สึกของผู้เรียนเอง
ตอนนี้ภาษาอังกฤษรู้สึกว่าจะแข็งแรงกว่าไทยนะฮะเพราะว่าเราใช้มันทุกๆวันรู้สึกว่ามันง่ายครับ
At first, when I come to myself here, it's like so like strange, but when I stay like 9 months, it's like everything is good, calm, quiet, like good, yeah. And I feel like improve my English, so yeah.
เด็กๆที่นี่เป็นเด็กมาจากหลายประเทศเป็นเด็กอินเตอร์ แล้วก็มาที่นี่ก็ได้เรียนภาษาอังกฤษได้คุยไม่ใช่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะตอนอยู่ในห้องเรียนก็นี่เด็กเกาหลีเขาก็ถามถ้ากินข้าวภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าอะไร แล้วเขาก็เรียนไปเรื่อยๆเรียนภาษาอื่นอีก
English.
English.